ครับก็สวัสดีคนดูทุกคนครับ ก็นี่ก็มาต้อนรับสมาชิกใหม่ของช่องนะฮะ นี่ครับโซนิก สายปั้นครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ปกินกิน หกหกชักห้าครับ ฝากติดตามด้วยครับ ก็เพิ่งได้มาใหม่ โปรเจกต์ เดือนนี้ครับ แต่น่าจะได้แต่น่าจะได้ขี่ปีหน้าฮะ ก็รถตัวนี้มีเล่มนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวพามาดูเล่ม นี่ฮะเล่ม เอกสารมีหมดครับ ก็หา น้องชายให้ เจ้า วี อาร์ นะฮะ ใจรักครับผม ซื้อเก็บสะสมครับ อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่ง มีสองเครื่อง สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ ได้มาไม่แพงเท่าไหร่ แต่คันนี้ก็สตาร์ทติดนะฮะ แต่น้ำยังดันอยู่นิดหนึ่ง เนี่ยสภาพ คาบูอินโปครับ ฝาเทียมครับ ฝาคาบูเทียมแต่ตัว ตัวคาบูแท้อยู่ครับ ฝากติดตามด้วยครับผม สายปั้นครับ เราดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงฮะ ฝากติดตามด้วยครับผม จะให้มันชื่ออะไรดี ลองคอมเมนต์หน่อยฮะ ครับ ขอบคุณครับ